กุ้งพลอยสงสารจับใจเห็นลูกสาวร่ำไห้ ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตทนไม่ได้ค่ะ หลังเห็นน้องวีจิ ลูกสาวของคุณศรรามและคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ร้องไห้อยากจะคุยกับคุณแม่ งานนี้คอมเมนต์หัวอกคนเป็นแม่เนี่ยแน่น ไอ จี เลย โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์วิดีโอขณะคุยกับลูกสาวระบุว่า ไม่นานลูกรักไม่นานเชื่อแม่ รักลูกมากนะลูก แม่ทำงานลมหายใจเข้าออกคือวีจิ แม้แต่เดินลงพื้นที่ในทุกพื้นที่ทุกก้าวเดินเลยเนี่ยทุกตลาด คือสิ่งแรกที่แม่มองหาคือของเล่นให้ลูก แม่หิ้วขึ้นเครื่องบินกลับมาฝากลูก ทุกครั้งด้วยความรักแล้วก็คิดถึง แม่ไม่เคยคิดจะไม่โทรหาลูก โทรหาตลอด แม่ทำงานเหนื่อยขนาดไหน แม้ว่าเวลาที่มีให้แม่เนี่ยได้คุยทั้งน้อยนิดไม่มาก แต่แม่ไม่เคยลืมลูกนะคะ รักลูกที่สุด ฟ้ากำลังเปิดทางให้เรา ใครก็ขวางทางเราลำบากแล้วล่ะทีนี้ ถึงจะสอนให้เขาต้องแข็งแกร่งสักแค่ไหน แต่ธรรมชาติของเด็กก็รักแล้วก็คิดถึงแม่อยู่ดีค่ะ เปิดใจยอมรับแล้วก็แก้ไขจุดนี้ให้ดีเพื่อลูก ซึ่งงานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ แต่เชื่อว่าไม่นานหลังจากนี้คุณแม่กุ้งพลอยก็จะได้เจอกับน้องวีจิอย่างแน่นอน